อ่ะมาสวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งปลา หนึ่งปลานิลครับ สูตรบ้านๆเอ้ยปลาทับทิมครับบ่ผิดอืม อันนี้ตำแจวครับแจวปลาแดกเป็นโตเลยอืม เด้อมีปลาแดกเป็นโต นี่เบิ่งเบิ่งตอนปลาแดกนี่ครับนี่ของแท้ของแท้ โอ้ยแซ่บแซ่บ โดนโดนกินที่หนึ่งมา ข้าวเหนียวข้าวหนึ่งเอง อืม อื้อหือ มา นัวปลาแดก นัวมาก อันนี้ปลาทับทิม โครงการคนละครึ่ง <laughs> อืม ซื้อมาเมื่อวาน ลองไปใช้โครงการคนละครึ่ง คนเต็มตลาดเลย อืม ก็เป็นโครงการที่ดี เด้อคนละครึ่งเนี่ย อืม อันสูตรบ้านๆอืม หมกเพิ่นเอิ้นหมก แบบบ้านเฮาก็นึ่งหมกนั่นแหละครับปลานิล ปลาทับทิม อืมปลาทับทิม อืม มีน้ำสดพร้อมเลย นานกว่าจะได้กิน บ่ค่อยมีเวลาครับมีเวลาเฮ็ด อืม ข้าวเหนียวก็ นึ่งเอาเอง บ่ได้กินข้าวใหม่นะเพิ่นหรอกครับยังบ่ได้กินข้าวใหม่ พุ่นละ อีกสักระยะพุ่นละ ข้าวใหม่ นี่ก็กินข้าวเก่าไปก่อน โอ้ปลา อืมนุ่มนุ่ม นุ่มคักเลย เดี๋ยว มื้อหลังสิ เฮ็ดสูตรสูตรให้เบิ่ง สูตรหนึ่งแบบเร่งด่วนของคนกรุงเทพ บ่ต้องไปหาใบตองใบตองครับอืมใส่ถุงพลาสติกถุงร้อน ถุงใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ หนึ่งแป๊บเดียวก็สุกครับ อืม แจ่ว ครับ เมื่อวานนี้ไปคนละครึ่ง ใช้คนละครึ่ง ไปเอาคนละครึ่งกับเขาครับ เราคนคนธรรมดาแล้วตอนนี้ อืม รัฐเพิ่นก็ให้มา สองพันสี่ สองพันสี่ สำหรับผู้เสียภาษีเพิ่นว่า อืม เฮาก็เสียภาษีให้เพิ่น เพิ่นก็ให้สองพันสี่ เฮาครึ่งหนึ่ง รัฐครึ่งหนึ่ง ก็เอา เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของโครงการหนึ่งครับ อืม ภาครัฐเพิ่นให้เฮามาซื้อปูปลาหน้าเหนียวนี่แหละครับน่าอยู่น้ำกินเฮานี่แหละเออโดนกินที่ก็แซ่บ ปลากินได้ถุงมือแล้วครับปลาข้าวเหนียวหนึ่งปลาทับทิม สูตรเร่งด่วน สูตรคนกรุงเทพ สูตรบ่ต้องง้อใบตอง ไม่ง้อใบตองเด้ อืม ใส่ถุงพลาสติกเลยครับ ถุงร้อน ไปเอาถุงร้อน ถุงที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวมื้อหลังเฮ็ดแล้วก็สิสอนสูตรนำครับ บ่มีข้าวครับ อืม มีแต่ข้าวเดียวหมด <laughs> ไม่มีข้าวเพิ่นว่า มีแต่ข้าวเดียวหมด แจ่วกับคั่วก่อนครับ คั่วพริก มันจังหอมครับเด้อ คั่วพริก คั่วบักพริกแล้วก็ตำใส่ปลาแดกโตนั่นนี่ อืม ปลาแดก ปลาแดกก็กลิ่นหอมคัก ตอนปลาแดกครับ เคยกินแบบนี้เนาะ ก็ว่ากันเนาะ อืมเมื่อวานไปตลาดไปซื้อคนละครึ่ง คนเอ่อเรียงแถวกัน ป๊าดตัว ปลาก็สั่งอยู่ชั่วโมงหนึ่ง รอ รอ รอแล้วรอเล่า ย่างสองรอบกว่าจะได้ปลา ปลาสดเด้อ ปลาสด อ๋อแม่บ้านมาส่องเบิ่ง เว้าหยังบักอันนี้ผู้เดียวเพิ่นว่า <laughs> กินแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับพี่น้องเอ้ยอืม นี่ออกสายหน่อย ชีวิตเร่งรีบชีวิตกรุงเทพครับ สิมาเออระเหยลอยลมบ่ได้ ทุกอย่างก็ต้องซื้อครับกรุงเทพเฮานี่ แม้กระทั่งหัวจังไข่ครับ แต่มันอยู่บ้านเฮาเลยกันไปลักดึงเอาแล้ว ข้างหัวข้างให้ครับ ปลูกกันหลายอันนี้บ่มีดินให้เสียบ อืม อืม กินหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยง่วง เมื่อหลังไปสอนสูตร บ่มีข้าวครับ เดี๋ยวสอนให้ สำหรับ คน กรุงเทพ คนปากกัดตีนถีบอืมกรุงเทพเฮา มาอยู่กรุงเทพก็ต้องสู้ครับ สู้อย่างเดียวเบิ่งขออนุญาตเอียง สดน้ำมันก่อน โอ้ โล่งคอ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ฝนตกเมิดมึง โอ้ย ออกไปข้างนอกมีแต่แกนรถรถกับน้ำเต็มไปเลยอยู่ หน้าเวสเกต มาพักอยู่แถวเวสเกตครับอยู่แถวเวสเกต ใช่เขาเบื่อไหมพี่น้องตำ ตำไอ้ เครื่อง ตำเครื่อง ใส่ข้าวเบื่อ เวลามันก็ไม่ต้องเหนียว เหนียวตุ้ยๆนะอาหารอีสานบ้านเฮา แต่ก็ โชคดีอยู่ มันอยู่แถว ใกล้ตลาด ตลาดเต็ม ตลาดใหญ่ก็แม่นตลาด บางใหญ่ซิตี้ ขายหมดทุกแนว อยู่บางใหญ่ซิตี้ หอม แซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม มันจะมกมกขี่มันนะมกขี่มัน ปลานิลปลาทับทิมบ้านเฮามกขี่มันอ๋อแซ่บแซ่บแซ่บ อืม ก็สิออกไปเฮ็ดเวียกครับกินอิ่มนี่ก็ได้อืม ก็ ส่วนใหญ่ก็กินอยู่ผู้เดียวครับ แซ่บ เจ้า เจ้าแซ่บ เดี๋ยวมื้อหลังสิมกขี่ปลาสู่กินเบิ่งเด้อ มกขี่ปลานี่สุดยอดเลยขมลำครับ
กล้องข้อยมันบ่ค่อย
อืม
กล้องข้อย
อืมอืมอืม อืมขมขมขม อืม ขมลำเหมือนกัน ขี่ปลาทับทิมมันบ่ค่อย ขมบ่ค่อยแซ่บครับขี่ปลานิลหอม มกกันอะ มกใส่เครื่อง ตะไคร้ตะมะกรูดพวกนี้อะ โอ้ เผ็ดอยู่ ผักก็บ่ซื้อครับ คนละครึ่งหมดก่อน <laughs> อืม เพิ่นก็ดีอยู่โครงการคนละครึ่งอะไรค่าครองชีพลดค่าครองชีพเพิ่นว่า อืม โอ้ยแซ่บ หอมหอม อืม หอม <coughs> เดี๋ยว มื้อหลังสิว่า ไปซื้อปลาข่อมาต้ม สั่งเขาไว้แล้วล่ะปลาข่อนา อืม ปลาข่อนาไก่บ้านว่างี้ แซ่บ อืม มือ แซ่บแซ่บ
เอา พอทำนี้ก่อนครับคลิปนี้ อืมฝากคลิปนำมาเลยครับ อ้วนพาอยู่พากิน channel อืมฝากน้ำแน่ครับฝากน้ำแน่ครับเอาสวัสดีครับขอบคุณหลายๆ